ทดสอบ ท่านผู้ปกครองและผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวปราณียกย่องหัวหน้ากิจกรรม Open House มีความยินดีและขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ วัตถุประสงค์ของการจัดงาน หนึ่ง เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ปกครอง นักเรียน คุณครู สอง เพื่อให้ผู้ปกครองทราบถึงกระบวนการเรียนการสอนของโรงเรียน สาม เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกถึงศักยภาพครบทั้งสี่ด้าน คือด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา สี่ เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจ ทั้งนักเรียน ผู้ปกครอง คุณครู ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านผู้รับใบอนุญาต โรงเรียนอนุบาลฉัตรเฉลิม นางดุสิดาคำรบพงศ์กล่าวเปิดงาน Open House ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านใด อินเทรนคะ ยกมือค่ะใส่เอาเอาใหญ่มาสองท่าน มีไหมคะ อุ้ย เมื่อกี้นี่ครูแมวยังเห็นอยู่เลยนะคะสองท่านค่ะมีคุณแม่น้องสาลี่นะคะท่านหนึ่งแล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะครูแมวก็เลย วันนี้เป็นประเทศอะไรคะที่ครูแมวแต่ง ประเทศอะไรคะ บรูไนอินโดนีเซีย นะคะค่ะ เข้ามาที่อนุบาลฉัตรเฉลิมแล้วนะคะ เราก็จะมีเอ่ออะไรอะไรที่นะคะทำให้ผู้ปกครองคลายเครียดนะคะ เอ่ออ๋อเดี๋ยวลืมไปว่าทำไมเครียดแม้คุณครูแป้นเนี่ยมาทำบรรยากาศ คุณพ่อคุณแม่เลยไม่ยิ้มเลยเห็นครูแมวนะคะหน้าก็เลยยังผูกโบอยู่นะคะครูแป้นมาทำอะไรเนี่ย นะคะแกชอบพูด แกอยากพูดแกอยากบ่น แกอยากเล่านะคะ แกปล่อยแกนะคะอย่าไปสนใจมากค่ะค่ะอาคลายโบ นะคะ จริงๆแล้วที่คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่มานั่งอยู่ที่โบไม่คลายเนี่ยอยากให้ลูกได้สาธิตทุกคนใช่ไหมคะ เฮ้ ใช่แล้วใช่ไหมคะค่ะอยู่ที่ไหนก็ได้ นะคะที่ลูก มีสุขนะคะมีความสุขขอโทษนะคะต้องบอกว่าเป็นศีรษะสุนัข นะคะดีกว่าเป็นหางราชสีห์ตกลงไหมคะ อยู่ที่ไหนก็ได้ที่เขา ประสบความสำเร็จ เป็นผู้นำ ในทางที่ถูกต้องไม่ใช่ เรียนเก่ง ดีมีความสุข ต้องปรับใหม่เป็นเป็นคนดี เรียนเก่งแล้วก็มีความ ตกลงไหมคะเพราะนั้นที่ครูแป้งนำมาบ่นนะคะแล้วก็มาคุยกับท่านก็คือรักลูกหลานของเรานะคะก็ไม่อยากให้ แม่ซึ่งนะคะ มาสมัคร นะคะก็ได้ยินครูแป้งบอกว่าโรงเรียนนี้ไม่ได้เน้นการสอบเข้าสาธิต เพราะว่าเป็นไปได้ไหมคะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะเออน้องอยู่อะไรคะ ดารุณพัฒน์ใช่ไหมคะ น้องอยู่ไหนคะ
อาธมิตร
เอออาธมิตรมีความสุขไหมคะ
มีความสุขมากเลยค่ะ
อ๋อเห็นไหมคะมีตัวแทนอยู่อาธมิตรมีความสุขมาก Hello, what's your name please? Please come stand here. เห็นไหมคะการแสดงออกมีความสุขอยู่อาธมิตร อ่า Let's have a talk. What's your name?
My name is Peach.
And what's your school name?
Artemis School.
Wow, and are you happy there?
Yes, I'm very happy.
Oh, so you can see นะคะ how happy he is. Where he is, he is happy. That is our goal, okay? นะคะตกลงไหมคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ลูกอยู่ที่ไหนก็มีความสุข just like this boy, my beloved boy. โอเคค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ผูกโบแล้ว <laughs> ค่ะนะคะวันนี้ก็ขอเปิดงานตามที่ เป็นทางการนะคะค่ะ ท่านผู้ปกครองท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน คุณครูแมวมีดีนะคะและขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ การเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยครั้งประวัติศาสตร์ ในครั้งนี้ที่เราเข้ามาสู่โครงงานนี้ก็คือการเปิดประตูสู่อาเซียนที่กำลังจะมาถึงใน สี่ร้อยห้าสิบหก วันนะคะตอนนี้ก็เลื่อนไปแล้วนะคะค่ะอีก สี่ร้อยห้าสิบหก วัน หนึ่งปีเศษๆนะคะทำให้โรงเรียนตระหนักถึงเรื่องดังกล่าวเป็นอย่างยิ่งจึงได้จัดโครงงานประเทศสมาชิกอาเซียนเพื่อให้ได้รับการเรียนรู้เรื่องภาษา วัฒนธรรมประเพณีการแต่งกายอาหารเทคโนโลยีและเศรษฐกิจ นะคะเพราะว่ามีข้อดีข้อเสียเมื่ออาเซียนเข้ามานะคะเศรษฐกิจดีขึ้นแต่ แรงงานไทยก็จะนะคะถูกเบียดโดยแรงงานต่างชาติซึ่งถูกกว่าณวันนี้นะคะแรงงานของกรมประมงนั้นไม่มีคนไทยเลยนะคะไม่มีคนไทยทำเพราะว่าเป็นงานหนักนะคะมีแต่แรงงานต่างชาติแล้วณขณะนี้นะคะได้ทราบมาว่า เราได้รับการรับรองแรงงานแค่หกอาชีพเท่านั้นแล้วที่เหลือล่ะคะฟิลิปปินส์จะเข้ามานะคะเป็นครูที่ฉัตรเฉลิมเยอะแยะเลยนะคะหมื่นห้าก็จ้างได้นะคะไม่เหมือนของ Teacher ไซมอนแพงหน่อยนะคะ <laughs> เพราะว่าผมทองนะคะอ่ะส่วนคุณแม่น้องเอ่อท่านอะไรนะค่ะที่อยู่อสามห้องครูหน่อยบอกให้มาสอนก็บอก no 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 I don't like kids นะคะ I like uh, university ก็เลยสอนอยู่ที่ ที่เนี่ยค่ะที่มหาลัยนี้นะคะไม่ยอมเข้ามาอันนั้นก็ฟิลิปปินส์นะคะอันนี้คือข้อดีข้อเสียด้วยเหตุนี้นะคะเราจึงให้ คณะครูนะคะนำกิจกรรมหลักหกกิจกรรมมาบูรณาการและปรับแต่งให้บุตรหลานของท่านมีพัฒนาการครบทั้งสี่ด้านอย่างชัดเจนนะคะ สิ่งที่คุณครูแมวเปิดงานมานะคะก็มีทั้ง เป็นบรรยากาศของ ไม่ใช่ทางการและทางการนะคะก็สมบูรณ์แบบแล้วนะคะขออนุญาตให้ท่านผู้ปกครองรับชมการแสดงของ ระดับชั้นอนุบาลสามได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสิริวัฒน์วงศ์ศักดิ์ครับ ชื่อเล่นชื่อน้องก้าวไม้ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสิริรักษ์วงเทียมครับ ชื่อเล่นชื่อน้องเอเทนครับ ผมเด็กชายทิติวัฒน์ลิ้มพิมเพาะอิธิครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชะชากรนามสกุลผู้สิริชื่อเล่นชื่อน้องแพ็คครับ สวัสดีครับเจนจาว ยินดีต้อนรับสู่การแสดงของประเทศเวียดนามครับ ก่อนที่จะชมการแสดงพวกเราสี่คนเคยสงสัยว่า สงสัยว่าอะไรครับ อ๋อ สัตว์ประจำชาติประเทศในอาเซียนใช่ไหม ใช่แล้วครับ พวกเรารู้ว่าทุกประเทศมีสัตว์ประจำชาตินะครับ ฟังดูนะครับ เราสี่คนเป็นบอยแบนด์มาจากประเทศเวียดนามครับ บอกไทยบา ช้างคือสัตว์ไทยลาวสิงโตเจ้าคือสิงคโปร์มังกรโคโมโด มังกรอินโดนีเซียที่เราต้องจำ เสือโคร่งประจำมากมายช้างบรูไนมาเลเซียพม่า บรูไน กัมพูชา บรูไน กัมพูชาสตือรันนาเวียดนามฟิลิปปินส์กระบือนันนาเวียดนามฟิลิปปินส์ รับชมการแสดงของเด็กผู้หญิงกับหมวกใบสวยได้แล้วครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับการแสดงด้วยครับ ขอบ คุณครับ Có nó vừa nào vừa ngày xuân đến, xuân xuân ơi xuân đã về, tiếng chúc giao thừa mừng đón mùa xuân, xuân xuân ơi xuân đến rồi, sáng nay mới đến cái tình mình náo nức, xuân xuân ơi xuân đã về, những nơi ta chào mừng xuân sang. Nghe âm vang có chút yên lặng, đất nước có hoa có ta vui, bảo vệ sức khỏe mắt tươi cười, chào mừng mùa xuân mới, xuân xuân ơi xuân đã về, kính chúc muôn người và và điều mong ước, chào mừng xuân ta vẫy chào, kính chúc muôn nhà gặp nhiều an vui. Xuân xuân ơi xuân đã về, có nó vừa nào vừa ngày xuân đến, xuân xuân ơi xuân đã về, tiếng chúc giao thừa mừng đón mùa xuân, xuân xuân ơi xuân đến rồi, đón em ra về cho tình mình náo nức, xuân xuân ơi xuân đã về, những nơi đây ta chào mừng xuân sang. Nghe âm vang có chút yên lặng, đất nước có hoa có ta vui, bảo vệ sức khỏe mắt tươi cười, chào mừng mùa xuân mới, xuân xuân ơi xuân đã về, kính chúc muôn người và bao điều mong ước, chào mừng xuân ta vẫy chào, kính chúc nhà gặp nhiều an vui. Xuân xuân ơi xuân đã về, có nó vừa nào vừa ngày xuân đến, xuân xuân ơi xuân đã về, tiếng chúc giao thừa mừng đón mùa xuân, xuân xuân ơi xuân đến rồi, sáng nay mới đến cái tình mình náo nức, xuân xuân ơi xuân đã về, những nơi ta chào mừng xuân sang. Nghe âm vang có chút yên lặng, đất nước có hoa có ta vui, bảo vệ sức khỏe mắt tươi cười, chào mừng mùa xuân mới, Xuân xuân là xuân đã về, kính chúc muôn người và bao điều mong ước, chào mừng xuân ta bay chào, kính chúc muôn nhà gặp nhiều an vui. Xuân xuân là xuân đã về, có năm xuân nào vừa là xuân đến, xuân xuân là xuân đã về, kính chúc cho thư mừng ta mùa xuân, xuân xuân là xuân đến rồi, đón em về về cho tình mẹ đón lên, xuân xuân là xuân đã về, những năm nay đang chào mừng xuân sang. Nghe âm vang và có chút yên lặng, đất nước ta có nó đang vui, bảo vệ sức khỏe mới tươi cười, chào mừng mùa xuân mới. Xuân xuân là xuân đã về, kính chúc mọi người và bao điều mong ước, chào mừng xuân ta bay chào, kính chúc nhiều an vui. Xuân xuân là xuân đã về, xuân xuân là xuân đã về, xuân xuân là xuân đã về, xuân xuân là xuân đã về.อรุณสวัสดิ์ พวกเราเป็นตัวแทนของชั้นอนุบาลปีที่สามห้องหนึ่งเรียนโครงงานเรื่องประเทศกัมพูชา ขยมชะมวกธรรมเชษฐ์บัวเย ขยมชะมวกธนกิจรักไทย ขยมชะมวกอภิสิทธิ์อรัญชัย ขยมชะมวกรัฐาวารีวิสุทธิแพทย์ขยมชะมวกขวัญจิราสิริชัยเจริญพงศ์ เพื่อนเพื่อนรู้จักไหม ประเทศใหญ่กัมพูชา ถ้าไม่รู้ตามมา แดนจะพาไปชม อยู่ติดประเทศไทย อีสานใต้แหล่งอุดม บ้านเมืองสวยสม เมืองหลวงชื่อพนมเปญ มีทะเลสาบใหญ่ มากป่าไม้ ไม่ลำเค็ญเกษตรกรรมเด่นก็เป็นปลาและข้าว อุตสาหกรรมส่งออก ขอบอกว่าเสื้อรองเท้าหนึ่งในสิบเพื่อนบ้านเราที่เข้าร่วมกลุ่มอาเซียน พบกันก็ดีครับรู้จักให้พูดจาตัวแสดงคือภาษากัมพูชาใช้ทักทาย น้ำเงินคาดแดงกลางแสงภาพวาดลวดลายปราสาทคือธงชาติกัมพูชา ซัมปอตคือชุดสวยสุดประจำชาตินุ่งโจงผ้าคาดเข็มขัดคาดที่เอวลำดวนเหลืองวลตากลีบดอกไม้กลิ่นหอมไกล เพื่อนเพื่อนจงรู้ไว้ ดอกไม้ประจำกัมพูชา มองซ้ายห่อหมกมรดกของชาติ อามอกคือปากะอาหารชาติกัมพูชา ปูปีตักหมูเขาอยู่ลำนาวเขียวขจีสัตว์ประจำชาติมีตัวล่ำพีขายวัว ต่อไปเป็นการแสดงชุดนาฏศิลป์กัมพูชา ขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนานิชาเทศดุน้องนัชชาค่ะ สลมัดดาตังสวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชีวานนท์บองทองน้องลูกมอนครับ พวกเราเป็นตัวแทนของชั้นอนุบาลปีที่สามห้องสองค่ะ เรียนโครงงานเรื่องอาเซียน ประเทศเนการาบูไนดารุสลามครับ ต่อไป ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ เข้าสู่ประเทศบรูไนได้แล้วค่ะ